สวัสดีครับเอ็มออนทัวร์วิถีพอเพียงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเอ็มก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมอาการ มัดข้าวนะครับ พอมัดเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เอามา เขาจะมีอุปกรณ์พิเศษนะครับ เป็นไม้2อันนะครับ มาหนีบข้าวนะครับ เพื่อที่จะเอาข้าวนะครับ มาตีนะครับ มาตีเพื่อที่จะ แยกนะครับ แยกเมล็ดข้าวนะครับ ออกจากต้นข้าวนั่นเองนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศการลงแขกนะครับ ลงแขกมัดข้าวนั่นเองนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ เอ็มก็พามาชมบรรยากาศนะครับ การ ลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับ หลังจากที่เกี่ยวข้าวนะครับ แล้วก็ เอาข้าวนะครับผึ่งแดดไว้นะครับ ประมาณ 3-4 วันนะครับ ประมาณ 3-4 วันก็ ถึงเวลานะครับ ถึงเวลาก็ เอาเป็นเขาเรียก ตอกนะครับ ตอกนะครับ ตอกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเอ็มพามาดูนี่ครับ นี่นะครับ นี่ก็คือตอกนะครับ คือตอก เอาข้าวมา รวมๆกันนะครับ แล้วก็ใช้ตอกนะครับ ใช้ตอกมัดนะครับ เป็นมัดเป็นมัดอย่างนี้นะครับ โอ้บรรยากาศดีครับท่านผู้ชมบรรยากาศไม่ร้อนนะครับ บรรยากาศไม่ร้อน ก็หลังจากที่ มัดข้าวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเอาไปหวดนะครับ ไปหวดกันต่อ เดี๋ยวเอ็มก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้ชมไปเรื่อยๆนะครับเผื่อท่านใดที่แบบ อยู่ในเมืองนะครับ อยู่ในเมืองหรือว่าวัยรุ่น สมัยใหม่นะครับวัยรุ่นสมัยใหม่บางทีอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ก็อยู่ไม่ไกลนะครับ อยู่ไม่ไกลกับโฮมสเตย์เอ็มออนทัวร์นะครับนู่น โฮมสเตย์เอ็มออนทัวร์ก็อยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ตรงนู้นเองนะครับ อยู่ตรงนู้นเอง ดูดอกหญ้าครับท่านผู้ชม นี่ครับ ดอกหญ้าสวยมากเลยครับ ดอกหญ้าสวยมากเลย เอ็มไม่แน่ใจนะ เขาเรียกดอกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ขึ้นเต็มเลย ไปครับเดี๋ยวเอ็มพาไปดูใกล้ๆดีกว่า อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวนะครับ เป็นข้าวเหนียวนะครับ ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นก็เป็นคลิปที่เอ็มมาถ่ายนะครับ ที่เป็นรถนะครับ เป็นรถเกี่ยวขนาดเล็กนะครับ ที่เอ็มมาถ่ายคลิปก่อนนู่นนะครับ <laughs> ครับ แม่แดงยังไม่มาเลยบ้างแม่ เคยแต่ทำไร่อ้อยแม่ข้าวไม่เคยทำ
อยู่จังหวัดไหน
อยู่สุพรรณบุรีครับ
อ๋ออยู่สุพรรณนี่เหรอ
ครับผม <laughs>
มาช่วยดูแล้วเนาะ
ค่ะ
ถ่ายรูป
<laughs> อากาศดีนะแม่ที่นั่นนะแม่อากาศไม่ร้อน
เออลูกอยู่สุพรรณบุรี
อยู่สุพรรณบุรีครับแม่ครับ แต่ที่บ้านเอ็มมีแต่ไร่อ้อยแม่ข้าวไม่มี ครับ
ปลูกข้าวเหรอ
ปลูกข้าวมันจะเป็นอีกที่หนึ่งแม่ตรงบ้านเอ็มมันเป็นที่ภูเขาแม่มันปลูกข้าวไม่ได้ครับ ตรงที่เขาปลูกข้าวกันเขาก็ใช้รถแม่ใช้รถเกี่ยวเสร็จแล้วก็โดดเป็นข้าวออกมาเลย ไม่เคยเห็นแบบมามัดมาอะไรอย่างนี้แม่
อันนี้ดูก็มี
ครับ
ฟางให้ควาย
ครับ
อันนี้จะตีแล้วเก็บฟางให้ควาย
เนี่ยเอ็มชอบบรรยากาศแบบเนี้ยพ่อ ดูแบบเป็นสามัคคีกันดีพ่อ <laughs> ช่วยกันดี ครับ
เอาฟางไปเก็บให้ควาย
<laughs>
ทาแป้งเหมือนพม่า
แม่แม่แม่ทาแป้งน่ารักดีอะ
พม่าก็ทาแบบนี้เนาะ
อ่าใช่ใช่แม่ แถวพม่าอามอนอะไรพวกนี้แม่เขาชอบทาอย่างเนี้ยครับครับ
ค่ะ พม่านี่ชอบทาเด็กก็ทาเนาะ
ครับ แล้วหน้าเขาใสนะแม่เนี่ยเขาทาแบบเนี้ยหน้าเนียนครับ
หน้าขาว เดี๋ยวอนุญาตเปิดห้อง
<laughs>
มาอยู่เมืองคองนานแล้วกะค่ะ
มาอยู่2 เดือนแล้วแม่
อ๋อ2 เดือน
ครับ
น้องใส่เปิดร้านกาแฟด้วยเหรอ
อันนั้นทำให้หลานแม่
อ๋อ
ทำให้น้องเนย
น้องเนย
ครับ
น้องเนยก็กลับมาอยู่บ้านเนาะ
กลับมาอยู่แล้วแม่
โควิดแล้ว
<laughs> ถ้าไม่มีโควิดก็ยังไม่ได้มาหรอกแม่ครับ
ป้า ล่อแม่ คนบ้านเราไปติดที่อัน บ้านเมืองนอก
อยู่บ้านเราดีที่สุดเลยแม่ปลอดภัยอยู่บ้านเรา
อยู่บนเขาบนดอยเนี่ยเนาะ
บรรยากาศก็ดี
ครับ <chuckles>
แต่เด็กๆสมัยนี้มันไม่ชอบ
ไม่ชอบเลยแม่นะครับครับ
แต่คนในเมืองเนี่ยเขาชอบมาเที่ยวเนาะ
ชอบชอบไหมเอ็มยังชอบเลยอะครับ
มีแขกเยอะทุกวันเนาะ
ทุกวันแม่ช่วงนี้คนเยอะแม่ <chuckles> ก้มนานๆก็ปวดหลังนะแม่ <chuckles>
คนบ้านเราเนี่ยเป็นครูก็มาทำ
ครับ
อาชีพเค
อยู่บ้านเราก็ต้องอย่างนี้นะแม่ครับ
บอกแต่ว่าผมมือเนี่ย
พกพาแค่คือ ท่านสิจะพกพาคือแล้วคือได้ยัง
แม่อันนี้พอเรามัดอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องแบกไปกองๆใช่ไหมแม่ อ๋อ ครับ บรรยากาศนี่เหมือนอยู่แถวลาวนะแม่ แถวบ้านเราไม่ค่อยเจอแบบเนี้ยถ้าแถวลาวอะเยอะอะ แถวลาวแถวพม่าอย่างเนี้ยแม่ชอบนะเอ็มชอบแบบเนี้ย
ก็เยอะบาละ
จะตามหมูเลยนะเนอะ
โผล่นี่เด้อ โผล่นี่เด้อก็จริงๆนะ
ถ้าก็ตามป่าก็
แต่หมอ ก็วันนั้นคือเยอะ
ก็นึกว่าแล้วปู่ที่เยอะเลย
เดี๋ยวบ้า
แล้วป่ะ กูเนี่ยนะก็ว่าแล้วช่วยนะกะ
ไม่ก็นอกไปแล้ว
ว่าแบบน้ำบัวไปสักคืนละ
那个那里那把买么了，好嘞，那家，这里，他不说那毛头的这哦，那不说那家里มาแล้วอะไรเนี่ยทำไมอ่ะจะพอเลยอะไรล่ะ
อันนั้นสลอเนี่ย มันถ้าเดือดไปที่เอ๊ะปลากะ 他炒了盖了那个。
มาแล้ว
<laughs>
ไม่เคยอยากขึ้นตอนนึง
เอ๊ะตะกลุย
อันนี้เขาเรียกตอกใช่ไหมแม่
มา
ค่ะ
ตกมาเข้า
อย่างนี้เราทำเองหรือว่าซื้อมาเนี่ยแม่
ค่ะเอ๊ะ
ทำเองอะครับ ก่อนจะเกี่ยวข้าวเราก็ต้องทำตอกรอไว้ก่อนนะแม่
มาถ่ายไว้
ครับ
ในป่ามีเยอะ ได้เหรอ กะเยก็มาอยู่ที่นี่แล้วเนาะ
ครับแม่อากาศดีอะมาก
มีแฟนที่นี่แล้วเนาะ
<laughs>
ถ้าผมได้แฟนที่นี่นี่ยากหน่อยเนาะ
ยากแม่
ได้แฟนแล้วไม่เป็นไร
<laughs> อย่างนี้เราไม่ได้ค่าจ้างใช่ไหมแม่
ไม่ได้
ค่ะเหมือนเอาแรงกันไว้อย่างนั้นนะแม่
ได้แรงกันอ่ะ
พอเจ้านี้เสร็จก็ต่อไปก็มาช่วยเราอย่างนั้นนะแม่ครับเอาแรงกัน
เอาแรงกัน ก็ ไม่ค่อยมีทุนแหละ
ค่ะ
ไม่มีทุน ก็ไปช่วยกันไปอย่างนี้แหละ
ครับ
ตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาแล้ว
ครับแม่ สมัยนี้หายากแล้วแม่บรรยากาศแบบนี้ครับ
อันนี้เหรอ นี่นะเอชาก็ได้ จะมาผมไม่ได้การลงนะประตูฟ้าฟอดได้ไหม
<laughs>
เดี๋ยวเราแป๊บนึง
โอ้มีบริการเสิร์ฟน้ำด้วยนะแม่
มีเด็กบริการเสิร์ฟน้ำเนี่ย
<laughs>
แรนนี่ประมาณกี่แล้ว
อันดกเลยเนาะ
อืมนี่ เออเป็นเดิมมั้ง มันเตะหรอ
เลลาปาเตืออกัวเตอ
อันนี้มีจ้าเขาจะเตี้ย
<laughs> มีขนมแจกด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs> นี่ครับฝ่ายเสบียงนะครับ เสบียงก็จะเอาน้ำนะครับเอาน้ำเอาขนมมาแจก ในขณะที่เราทำการนะครับลงแขกมัดข้าวนะครับ นี่น้องก็มีฮอนนะครับมีฮอนมาให้เราด้วย อันนี้เขาเรียกภาษาอะไรนะแม่ที่คุยกันอยู่นะแม่
อ๋อภาษากะเหรี่ยง
อ๋อครับ
<laughs>
น่ารักเด่นนะแม่ฟังเพลินเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องแต่เพลินดีไหม
<laughs>
ภาษาปากกยอเนี่ย
<laughs> อ๋อปากกากยอนะแม่ครับ
ชาวปากกยอ
ครับ
มันจะมีชาวปากกยอเนี่ย ห้วยบ้างแล้วก็มูลคู่
แม่นี่อยู่ทางไหนไม่รู้แม่บ้านแม่ฮะ
อยู่
อ๋ออยู่ทางนี้นะแม่ครับ
ห้วยบ้าน
ได้เลี้ยงหมูดำเลี้ยงอะไรไหมแม่เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเอ็มขอไปเที่ยวนะแม่ชอบ
ไป
เอ็มชอบดูอะ
เรียกกันทุกคนนะ
ครับเอ็มชอบดูเลี้ยงหมูดำเลี้ยงอะไรพวกนี้ <laughs> น่ารักดีฮะ
เอ้ยมาที่มาทีละคน
เมื่อก่อนแม่แดกก็แล้ว เนี่ย
ครับเดี๋ยวนี้ไม่มีเลย แม่ภาษาปากากยอกับ ลีซอนี่อันเดียวกันไหมแม่คนละอันนะแม่คนละภาษากันนะ
กันเลย
ครับ
เห็นละอ่ะ
คนละอย่างเลยไป คนละภาษา
ครับอย่างแม่นี่พูดได้กี่ภาษานะแม่ ปากากยอกับภาษากลางนะแม่
ภาษาไทยเนี่ย
ครับ ถ้าลีซอนี่ก็อีกภาษาหนึ่งนะแม่
จะ
ครับ
พูดได้ไหม
ไม่ได้แม่ <laughs>
นึกว่าพูดได้
เอ็มฟังได้แต่ภาษาเหนือแม่ภาษาเหนือฟังรู้เรื่องเยอะครับ หลังจากที่เอ็มพาชมนะครับพาชมบรรยากาศการ มัดข้าวตอนนี้ก็เริ่มจะเสร็จแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่ นะครับพี่ๆเขาก็จะ มาแบก มัดข้าวที่เราได้มัดนะครับตอนนี้ก็กองกระจัดกระจายเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาแบกรวมกันไว้เป็นกองเดียว เพื่อที่จะ นำนะครับนำข้าวที่มัดไว้มาหวดนั่นเอง มาหวดเพื่อแยกเมล็ดข้าวนะครับแยกเมล็ดข้าวกับต้นข้าวออกจากกันแล้วก็ จะนำต้นข้าวนะครับนำต้นข้าวไปเป็นอาหารให้น้องวัวน้องควายต่อไปนั่นเอง เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เอ็มก็คงจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับตอนแรกเอ็มว่าจะทำเป็นคลิปเดียวนะครับเป็นคลิปเดียวยาวๆไปเลย ก็กลัวว่าท่านผู้ชมจะเบื่อนะครับเพราะว่ามันจะยาวเกินไปเดี๋ยวเอ็มก็จะแยกนะครับแยกเป็น2คลิป คลิปหน้าเดี๋ยวเอ็มก็จะทำเป็นคลิปที่แบกข้าวนะครับแบกข้าวแล้วก็ การหวดข้าวนั่นเองเผื่อว่าท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวก็ เราติดตามชมกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม